สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องนะครับซึ่งเขียนโดยประกาศหอมคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิด วันนี้เป็นไทยโพสต์ฉบับวันที่เจ็ดเดือนกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ประกาศหอมให้ชื่อว่าโอกาสลุงป้อมมาแล้ว เนื้อหาใจความเริ่มต้นประกาศหอมบอกว่าอย่างนี้ครับ เริ่มจะเข้าที่แล้วครับเริ่มจะเข้าที่แล้ว คือเมื่อวานนี้เนี่ย พรรคพลังประชารัฐ เขาก็มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปี ครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อที่จะเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่แทนที่ก๊วนของธรรมนัสที่ลาออกไปจากการเป็นกรรมการบริหารพรรค กระบวนการเนี่ยก็ว่ากันไปตามข้อบังคับพรรคนะครับลุงป้อมลาออกก่อนอันดับแรกเพื่อให้กรรมการบริหารพรรคที่เหลืออยู่เนี่ยพ้น จากตำแหน่งไปทั้งหมด จากนั้นก็เลือกหัวหน้าพรรคขึ้นมาใหม่ ซึ่งก็คือลุงป้อมนั่นแหละครับ แล้วก็ตามมาด้วยกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่จึงเป็นคนฝั่งของลุงป้อมล้วนๆเลยนะครับ ส่วนก๊วนของธรรมนัสตอนนี้ยังคงความเป็นสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐอยู่ ต้องรักษาสถานะสมาชิกพรรคเอาไว้นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ย ตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมันจะหลุดตามไปด้วยเพราะว่าการที่ไม่ได้เป็นสมาชิกยังไงนะครับ ก็รอวันนะครับรอวันที่พรรคพลังประชารัฐจะมีมติขับออกจากพรรคไป แต่เชื่อว่าลุงป้อมเนี่ยคงเลือกที่จะคาไว้แบบนั้นแหละครับ มัดตราสังเอาไว้ให้แน่นย้ายพรรคก็ไม่ได้ก็กล้ำกลืนกันไปนะครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยฝั่งธรรมนัสจะเสียเปรียบครับ อิสระในการทำงานการเมืองค่อนข้างจำกัดเป็นสมาชิกพรรคที่ตัวเองไม่สามารถเข้าไปมีส่วนร่วมได้ และขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ การเป็นกาฝากของพรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่งเสียงมันจะไม่ดังเท่ากับคนในพรรคของเขานะครับฉะนั้นในระหว่างนี้เนี่ยกลุ่มธรรมนัสก็ต้องดิ้นรนหาวิธีการที่จะให้พรรคพลังประชารัฐขับออกจากพรรคให้ได้แต่บอกได้เลยนะครับไม่ง่ายครับ งานนี้ไม่ง่ายครับ ลุงป้อมเนี่ยใช้ใจบันดาลแรง เลือกแล้วที่จะคามันเอาไว้อย่างนั้นแหละรอเวลาเพราะว่าพรรคการเมืองหรือว่าการเมืองสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ก็คล้ายๆกับกรณีของน้าเหลิมที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยคาเอาไว้อย่างนั้น ถ้าเกิดว่าเราอ่านเกมผ่านปากของชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยกลุ่มธรรมนัสบอกตรงๆนะครับเหนื่อยแน่ๆครับ ชัยวุฒิบอกว่าอย่างนี้ พรรคพลังประชารัฐที่เกิดปัญหาขึ้นในครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากภายในพรรคอย่างเดียวนะครับ แต่มันเกิดจากบุคคลภายนอกพรรคที่เข้ามาครอบงำเข้ามาสั่งการด้วยเลยทำให้เกิดปัญหาขึ้นมา ก็ดูจากการจัดตั้งรัฐบาลที่มีบุคคลภายนอกเนี่ยเข้ามาสั่งการครอบงำมีการสร้างเงื่อนไขให้เกิดความแตกแยกในพรรคขึ้นมา คือถ้าเกิดว่าพูดภาษาการเมืองเนี่ยเขาก็เรียกว่าดูดหรือไม่ก็งูเห่า แบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ลูกผู้ชายครับมันไม่ใช่กระบวนการทางการเมืองแบบตรงไปตรงมาซึ่งทำให้เกิดปัญหากับพรรคพลังประชารัฐแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยผ่านไปแล้วไม่อยากจะพูดถึงตอนนี้เราเดินหน้าแล้วก็ทำงานต่อไป นี่เป็นคำพูดของชัยวุฒินะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ชัยวุฒิพูดถึงคือเรื่องการขับกลุ่มของธรรมนัสเนี่ยให้พ้นจากพรรคพลังประชารัฐ คำตอบของชัยวุฒิบอกว่าอย่างนี้ครับ คงยังไม่ถึงจุดนั้นหรอกครับ ถ้าถึงจุดนั้นเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วในพรรคเองเนี่ยเรายังไม่มีการพูดคุยถึงเรื่องการขับไม่เป็นไรครับใจเย็นๆนี่แหละครับชัยวุฒิพูดออกมาอย่างนี้ คือเลือกที่จะไม่ปะทะกับกลุ่มธรรมนัส แล้วก็เป็นการตีแสกหน้าไปที่พรรคเพื่อไทยกับทักษิณชินวัตรโดยตรงเลยนะครับแน่นอนแล้วครับต้องกลืนเลือดกันพอสมควร พรรคพลังประชารัฐถูกทักษิณริบโควต้ารัฐมนตรีและเอาไปแจกจ่ายให้กับกาฝากของกลุ่มธรรมนัส ขณะที่ฝั่งลุงป้อมเนี่ยยึดพรรคพลังประชารัฐได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด การเลือกที่จะไม่ปะทะกับกลุ่มธรรมนัสนั่นคือการหวังผลในระยะยาวนะครับ หวังว่าสสที่มีอยู่ยี่สิบเอ็ดคนเนี่ยจะมีจำนวนหนึ่งย้อนกลับมาที่พลังประชารัฐการปรับเปลี่ยนกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐในครั้งนี้เนี่ยมันมีประเด็นที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน นั่นคือการกลับมาของอุตมะสาวนายนและก็สนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ซึ่งเป็นสองในสี่ของกลุ่มสี่กุมาร แล้วก็ใช่ว่าทั้งคู่เนี่ยเพิ่งจะกลับมานะครับไม่ใช่คือหลังจากที่สี่กุมารเนี่ยลาออกจากพรรคพลังประชารัฐไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปแบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งคู่ก็ไปตั้งพรรคสร้างอนาคตไทยขึ้นมา แต่ว่าประเมินแล้วเนี่ยน่าจะไปไม่ไหวแล้วครับต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อุตมะกับสนธิรัตน์ก็ย้ายกลับเข้าสู่พรรคพลังประชารัฐ การที่ทั้งคู่กลับมาสู่ตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐนี่คือความพยายามของลุงป้อมที่จะฟื้นพรรคให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าจะมาได้หรือไม่ได้เนี่ย ตั้งเป็นคำถามเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เลือกตั้ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พลังประชารัฐได้สสมาทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบหกคน เลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลดลงมาเหลือ สี่สิบ เมื่อกลุ่มธรรมนัสถูกระบอบทักษิณดูดไปอีก ยี่สิบเอ็ด ยอดลดลงเหลือ สิบเก้า แต่ แต่จำนวนเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าจะตัดสินอนาคตทั้งหมดนะครับ บนความผิดหวัง ในพรรคประชาธิปัตย์ ประชาชนที่ต่อสู้กับระบอบทักษิณมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานต่างก็มองหาพรรคการเมืองใหม่ที่พอจะฝากผีฝากไข้ได้บ้าง หันไปที่พรรคประชาชนก็ติดเรื่องของการล้มเจ้า พรรครวมไทยสร้างชาติยังไม่ใช่ตัวเลือกที่จะมาแทนพรรคประชาธิปัตย์ ผิดกับพรรคพลังประชารัฐครับหลังจากที่แยกน้ำแยกเนื้อและการกลับมาของอุตมะกับสนธิรัตน์เนี่ยดูพอที่จะไปวัดตอนโพล้เพล้ได้เหมือนกันนะครับถ้าหากว่าพรรคพลังประชารัฐทำหน้าที่ฝ่ายค้านได้เทียบชั้นกับพรรคประชาธิปัตย์สมัยก่อน ถ้าทำได้เนี่ยโอกาสมาทันทีครับ เลือกตั้งครั้งหน้าไม่สูญพันธุ์ไม่ใช่พรรคต่ำสิบแน่นอนแต่จะเป็นพรรคที่ตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับรัฐบาลคณะรัฐประหารพรรคแรกที่เดินบนเส้นทางประชาธิปไตยได้อย่างไม่อายใคร แล้วยังเป็นการลบข้อครหาว่าเป็นพรรคเพื่อสืบทอดอำนาจของเผด็จการอีกต่างหากนะครับ มีอนาคตที่แตกต่างไปจากพรรคเสรีมนังคศิลา แตกต่างไปจากพรรคสามัคคีธรรม แตกต่างไปจากพรรคมาตุภูมิที่ล้มหายตายจากไปหลังจากคณะรัฐประหารหมดอำนาจลง พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยทิ้งโอกาสในการกอบกู้พรรคด้วยการไปร่วมรัฐบาลกับระบอบทักษิณ เพราะว่าการทำหน้าที่ฝ่ายค้านตรวจสอบระบอบทักษิณนี่คือหนทางเดียวเท่านั้นแหละครับที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะกลับไปอยู่ในจุดที่สามารถฟื้นคืนกลับมาได้ ฉะนั้นพรรคพลังประชารัฐจึงควรฉวยโอกาสที่พรรคประชาธิปัตย์โยนทิ้งไป แล้วก็ไปสร้างศรัทธาทางการเมืองขึ้นมาใหม่ด้วยบุคลากรที่มีอยู่ เอาละมันอาจจะไม่ง่ายหรอกครับแต่ถ้าหากว่ามีเจตนาที่จะตรวจสอบการบริหารประเทศของระบอบทักษิณเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อใจประชาชนได้มากโขเหมือนกันนะครับ สิ่งสำคัญที่พลาดไม่ได้จริงๆคือลุงป้อมต้องเข้าประชุมสภาบ่อยๆลงมติร่างกฎหมายบ่อยๆอย่าให้เกิดภาพโหวตทีไรไร้ชื่อลุงป้อมทุกครั้งเพราะมันจะเกิดคำถามตามมาว่าเป็นสสทำไมไม่ทำหน้าที่ในสภา ไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยแก้ไม่ยากหรอกครับ แค่ใช้ใจบันดาลแรงอะไรอะไรก็ขวางไม่ได้แล้วโอกาสเนี่ยมาแล้วนะครับ นอกจากจะยึดมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์ จะปกป้องสถาบันอันเป็นที่รักยิ่ง จะทำให้เศรษฐกิจทันสมัยจะทำให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีชีวิตที่สดใสขึ้น จะทำให้พรรคของเราเข้มแข็งให้ประชาชนได้อยู่ดีมีสุขตามที่ลุงป้อมประกาศแล้วเนี่ย ลุงป้อมก็ต้องตีฆ้องร้องป่าวเอาให้หนักแน่นครับจะเป็นฝ่ายค้านตรวจสอบระบอบทักษิณอย่างเข้มข้นแล้วเลือกตั้งครั้งหน้าอย่างน้อยเนี่ยต้องได้สี่สิบคนครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะมากกว่าสี่สิบอีกเยอะซะด้วยเพราะอะไรครับก็เพราะว่าประชาธิปัตย์เนี่ยจะกลายเป็นพรรคต่ำสิบยังไงล่ะครับ